ล ลำบากบ่
ลำบากค่ะ
เจ้ารักเลาบ่
ก็รักอยู่ หนี้สินก็เรี่ยไรแหมค่ะ ก็เลยอยากไปหาเงิน
ตอน ตอนนี้เป็นหนี้อิหยังแหน่
เป็นหนี้ ธ.ก.ส. แล้วก็นำบ้านเรายืมมาหว่างเลาเป็นล่ะค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นเลาเป็นเสาหลักหาเงินให้ครอบครัวแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้เมื่อยบ่ เจ้า เจ้าหากินผู้เดียวเมื่อยบ่
ก็เมื่อยอยู่ค่ะ
ครับเป็นหนี้ละ
แต่กี้ก็ อั่น ลูกก็เรียนเนาะค่ะ
ครับ ครับ แล้ว แล้วเป็นหนี้หลายบ่ตอนนี้
หนี้ก็ประมาณ นำ ธ.ก.ส. ก็สองแสนสามแสนพู้นล่ะค่ะ
ครับ แล้วหนี้นำบ้านเราหลายบ่
นำบ้านเราก็ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่น ยืมมาหั้น หว่าง อั่น พาเลานอนโรงบาลก็สี่หมื่นแหมค่ะ
ช่วง ช่วงที่ว่าเลาป่วยนี่เนาะ
ค่ะ
เอา เอามาใช้จ่ายช่วงพาเลาไปหาหมอเนาะ
ค่ะ แต่ดอกก็บ่ทันได้ให้เพิ่น
ครับ เพิ่น เพิ่นทวงถามบ่หรือจั่งใด
ถามค่ะ
ถามเนาะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นก็เมตตา เพิ่นเว้าดีอยู่แม่นบ่ ที่ว่าเพิ่นถาม
เพิ่นก็เว้าดีอยู่ค่ะ
เนาะ โอเค
เพิ่นก็บ่ อั่น ใคร่ถามดู๋ดอก
ครับ
พอแต่เราว่าบ่ทันได้มีเพิ่นก็ คือเพิ่นก็เห็นเราจั่งซี้แหมค่ะ
เพิ่นก็เห็น เพิ่นก็เลยเหลือโตนจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ครับ ครับ โอเคครับ ครับ
ก่อนหน้าเคยไปฉีดอยู่สองเที่ย
ไปฉีดอยู่สองเทื่อสาเหตุที่ไปฉีดนี่เป็นหยังครับ
ครับ ก็ที่แรกปวดขาแล้วก็ปวดเอวนี่แหละครับ
ครับสองเทื่อแรกไปฉีดเซาบ่
มันก็หายหาย
มันก็ มันก็บ่เซาเด็ดขาด
ทุเลา
มันทุเลา
โอ้มันทุเลาเนาะ
จ้า
บัดนี้เทื่อที่สามนี่ปลายปีหกสี่ติ
ครับ ปลายปีหกสี่
ไปฉีดเข็มที่ที่สามนี่แม่นบ่เอาเว้าให้ฟังแหน่ว่ามื้อนั้นเป็นจั่งใดค่อยได้ไปฉีด
ครับ ผมเจ็บเอว
ครับเจ็บแอวเนาะไปฉีดเสร็จแล้วกลับมาหายบ่
กลับมาก็มาย่างกินข้าวกินน้ำนำเรือนแล้วยามไปนอน
ครับ
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าตีงบ่ได้แหมค่ะ
ติ่งบ่ได้เลย
จ้า ลุกเฮ็ดหยังบ่ได้เลย ได้หามกันออกมาจากบ่อน
อืม ครับ แล้วบัดนี้เราได้ อั่น สอบถามไปทางเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ครับ
ไปเพิ่นก็ว่ากลับคืนให้กลับคืนไปรักษานำเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นสิฝังเข็มเฮ็ดหยังนั่นล่ะ
ฝังเข็มให้
จ้า
แล้วประมาณจักเทื่อครับที่เพิ่นฝังเข็มให้
หลังจากนั้นก็บ่ทันได้ไปโลดเดะค่ะ ก็ไปนอนอยู่โรงบาลเป็นเดือน กลับออกมาจั่งค่อย จั่งค่อยไปหาเพิ่นอีก เพิ่นก็เลยบอกไปฝังเข็ม เพิ่นฝังเข็มให้สิบเที่ย
สิบเทื่อ แล้วสิบฝังเข็มแล้วมันดีขึ้นบ่ครับ
ก็คือเก่าอยู่ครับ
ก็
คือเก่าก็คือย่างบ่ได้เลย
ครับ
อืม แล้วบัดนี้ อั่น ตกลงพอไปหาหมอแล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคอิหยังครับ
หมอโรงบาลอุดรว่าเป็นไขสันหลังอักเสบค่ะ
ไข ไขสันหลังอักเสบแม่นบ่อืม
ค่ะ
ครับ ๆ โอเคครับ